ครับ เดี๋ยวมาเจอกันในข้อที่ ห้าสิบห้า กันบ้างนะครับ เดี๋ยวแบ่งออกเป็น สอง คลิปแล้วกันเหมือนเดิมเนาะจะได้ดูไม่ยืดเยื้อและก็ไม่นานเกินไป โอเคครับ ข้อนี้ขออนุญาตทำข้อ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ก่อน ถ้าแรง F นี้มีค่าเท่ากับ แปดสิบ นิวตัน จงหาว่า the magnitude of coordinate direction angle ก็คือพวก alpha beta gamma ของไอตัว couple moment ที่กระทำต่อไปนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ถ้าเขาอยู่ในรูปแบบที่เป็น x-y plane ทุกท่านครับ เมื่ออยู่ใน สาม มิตินี้ ไอตัวโมเมนต์เนี่ยเราบอกเลยว่า ไอโมเมนต์เนี่ยมันคือ R cross กันกับ F แต่บังเอิญว่าถ้าเกิดมันเป็นแรงที่เป็นแรงคู่ควบในลักษณะอย่างนี้นะครับ ในลักษณะอย่างนี้ เราสามารถเอา R นะครับ ไม่ต้องไปคิดละ เอา R ระหว่าง สอง ตัวนี้ไป cross กันกับ F ได้เลย แต่เมื่อเป็นเวกเตอร์ ปัญหาที่สำคัญของเวกเตอร์คือ แล้วเวกเตอร์มันชี้จากไหนไปไหน นั่นสิครับ เป็นปัญหาที่สำคัญ เราเตือนทุกครั้งว่า ถ้าเป็น สาม มิตินั้น ถ้าคุณต้องการใช้แรง F นะครับ เวกเตอร์เนี่ย เวกเตอร์ R เนี่ยที่คุณต้องมา cross ในการหาไอตัวโมเมนต์เนี่ย ต้องชี้จากคู่แรงของเขามาหาเขานะครับ ถ้าคุณต้องการใช้แรง F ไอตัว R ต้องชี้จากลบ F มาหา F นะครับ ถ้าคุณต้องการเอา R ไป cross กันกับแรงลบ F ไอ R ดังกล่าวจะต้องชี้จากคู่ของเขาไปหาแรงลบ F นะครับ เหตุผลที่เราทำอย่างนี้ เนื่องจากมันมาจากสมการคณิตศาสตร์ที่เราเขียนสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม แล้วก็ย้ายข้างสมการดูก่อนหน้านี้นะครับ ในตัวที่เป็นรูปแบบของเนื้อหา เดี๋ยวเราลองมาทำดูกัน แต่ไม่ว่าคุณจะใช้แรง F หรือลบ F ทุกท่านครับ คำตอบออกมานั้นจะต้องมีค่าออกมาเท่ากัน และจะทำให้เราหาอัลฟา เบต้า แกมมาได้อย่างแน่นอน เอาใส่หัวนิดหน่อย ใส่หัวนิดหน่อยนะครับ อ่ะ พอเราไปดูบางครั้งมันก็เผลอนะครับ พอไปดูในตัว reference ของตัวเองก็ใช้เป็นตัวหนานะครับ ก็เลยลืมเขียนหัวให้ โอเคนะครับ เอาอย่างนี้แหละกันครับ เรามาเริ่มทำกันข้อแรกกันก่อนดูดีกว่าว่า ไอ้ตัวแรง F นั้นมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่นะครับ ไอ้ตัวแรง F นี่โจทย์กำหนดมาคือ แปดสิบนะเอ่อแปดสิบ นิวตันนะครับทุกท่านครับ เอา F เนี่ยขนาดคือ แปดสิบ จากข้อ ข้อเท่าไหร่นะนะครับ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ อันดับแรกผมขออนุญาตพอดจุดตรงนี้ให้ตัวนี้เป็นจุด A ฮะ และให้ตัวนี้เป็นจุด B ยังไงเสียการจะหา R นะครับ เวกเตอร์ชี้จากจุดไหนไปไหน เอาจุดปลายลบจุดต้นนั้น ทุกท่านก็ทราบอยู่ดีแล้วว่า มันต้องรู้จักพิกัดกันก่อน ไอตัวพิกัดนั้นเปลี่ยนเป็นเมตรซะให้เรียบร้อย ไปดูที่ไปดูที่จุด B ครับ จุด B เนี่ย จุด B เนี่ย ออกมาจากแกน x คือ สามร้อย ครับ ออกมาจากแกน y ออกมาจากนี่ถึงนี่ สามร้อย จากนี่ถึงนี่ สามร้อย และออกมาอีก สองร้อย ครับ รวมกันเป็น แปดร้อย ครับ ดังนั้นพิกัดออกมาเป็น ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดแปด และก็ ศูนย์ ครับ เหตุผลที่เป็น ศูนย์ เนื่องจากอยู่ในระนาบ x y ค่า z ไม่มีนะครับ แกน z ไม่มีครับทุกท่าน เท่านั้นไม่พอครับ ยังไปดูกันต่อที่ว่า แล้วแท้จริงแล้วไอ้จุด A นี่มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ จุด A ครับ ออกมาจากแกน x เท่าไหร่ครับ คือ สองร้อย นะครับ ในแนวทิศทางที่เป็นบวกด้วยนะ ออกมาจากแกน y คือ สามร้อย นะครับ คิดออกมาแล้วเลยกลายเป็น ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม และก็ ศูนย์ ครับ อยู่ใน x-y plane นะครับ ใน x y ไอ้ค่าที่เป็นค่าที่เรียกว่าค่าในแนวแกน y นั้นไม่มี ไม่มี หลังจากนั้นแล้ว เวลาที่ผมจะเช็คให้ดูว่า เราจะใช้ตัวไหนเป็นตัวไหนนั้น ผมขออนุญาตเขียนให้ดูอย่างนี้ดีกว่าครับ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งก่อนจะเข้าสู่การคำนวณ ถ้าผมต้องการหา couple moment โดยอาศัยแรงที่เป็นแรง F ครับ แรง F เนี่ยต้องไป cross กันกับ R ตัวหนึ่ง ซึ่งก็ต้องเป็น R ที่ชี้จากลบ F มาถึงเขา นั่นก็คือเป็น R A B ครับทุกท่าน แต่ถ้าผมต้องการหา เอ็ม ซี เท่ากันนั่นแหละฮะ เอ็ม ซี เหมือนเดิม มันก็คือ R ครับ เวกเตอร์ R push เวกเตอร์ R ไป cross อยู่กับแรงแต่ต้องการออกมาเป็นแรงลบ F ถ้าต้องการเป็นแรงลบ F ผมต้องหาเวกเตอร์ที่หางอยู่กับคู่ของเขาไปหาตัวเอง นั่นก็คือเวกเตอร์ R B A ครับ อ่าซึ่งสองตัวนี้ก็กลับกันนะครับ กลับกันไม่มีปัญหาอะไร ดังนั้นครับ ผมก็เริ่มกันเลยดีกว่า ดังนั้นแน่นอนล่ะ ถ้าผมจะโชว์ให้เห็นว่าเราสามารถใช้ R ทั้งสองตัวนี้ในการพิจารณาหา couple moment ได้ ผมก็ต้องหาทั้ง อาร์ เอ บี และ อาร์ บี เอ อาร์ เอ บี จุดปลายลบจุดต้นครับ จุดปลายอยู่ที่จุด B ก็ ศูนย์จุดสาม ลบครับ ลบ ศูนย์จุดสอง I ครับ นะครับ จุดปลายครับ ศูนย์จุดแปด ครับ ไปบวกกับ ศูนย์จุดแปด ลบ ศูนย์จุดสาม J K ไม่มีไม่ต้องเขียน ได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง I บวก ศูนย์จุดห้า J ครับทุกท่าน ดังนั้น R B A ก็แน่นอนแหละเป็นส่วนกลับ ก็คือลบ ศูนย์จุดหนึ่ง I ลบ ศูนย์จุดห้า J ใครอยากทำดูก็ได้นะนะครับ มันเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกัน ก็คือย้ายจุดปลายจุดต้นนั่นแหละฮะ เดี๋ยวค่าออกมาจะติดลบกลับกันมาในลักษณะอย่างนี้ ไปดูกันต่อที่แรง F ครับ แรง F นั้น แปดสิบ ชี้ขึ้นดิ่งสูงชัน ชี้ขึ้นดิ่งสูงชันเลยกลายเป็น แปดสิบ ครับ แต่เป็น แปดสิบ เค ครับ แต่ถ้าเป็นแรงลบ F นั้นก็ต้องบอกว่าบอกกันชัดๆว่าก็แค่เป็นลบ แปดสิบ เค ครับ โอเคล่ะ ได้ทั้ง F นะครับ ได้ทั้ง F ได้ทั้ง R แล้ว สามารถหาโมเมนต์ได้ สามารถหาโมเมนต์ได้ ก็เช็คให้ดูนะครับว่า ที่จริงเราก็หามาบ่อยแล้วนะ ไม่มีปัญหาอะไรๆนะครับ โมเมนต์ โมเมนต์ C นะครับ มีค่าเท่ากันกับ ขออนุญาตใช้เป็น อาร์ เอ บี ดูสักนิดที่ไป cross กันกับนะครับ ไป cross กันกับแรง F มีค่าเท่ากันกับเท่าไรก็ I J K ครับ I J K R ครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อาร์ เอ บี ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ศูนย์จุดห้า และก็ ศูนย์ ครับ แรง F ก็ ศูนย์ ศูนย์ ครับ แปดสิบ ครับ ทุกท่าน ต่อแถวต่อหลักให้เรียบร้อยนะ แล้วก็คูณกันให้เรียบร้อย คูณขึ้นเป็นลบ คูณลงเป็นบวกนะครับ อ่ะ ผมรอสักหน่อยหนึ่งนะครับ รอสักหน่อยหนึ่ง อ่ะ ต่อแถวต่อหลักให้แล้วกันนะครับ แต่ทุกท่านก็คิดน่าจะได้อยู่นะ เพราะศูนย์เยอะนะครับ ศูนย์เยอะ ทุกท่านจะได้ออกมาครับ ผมขออนุญาตสรุปเป็นคำตอบเลยนะครับ ตัวนี้เพราะว่า อ่า ไอตัว cos ไอ ไอตัว cos เนี่ย เราโดยวิธีการหาแบบต่อแถวต่อหลักการหาโดยใช้รูปแบบของเมทริกซ์เนี่ย เราพยายามทำให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ น่าจะไม่ยากอะไร ถ้าคนไหนจะลองทำกดหยุด stop ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเสียดายโจทย์นะ ไหนๆก็มาแล้ว สี่สิบ ไอ ครับ สี่สิบ ไอ ลบ แปด เจ นิวตันเมตรครับ ได้ออกมาแล้ว ได้ออกมาแล้ว ได้ออกมาเป็นคำตอบแล้ว แต่เราก็อยากโชว์เหลือเกินว่า แล้วถ้าผมต้องการไม่ต้องการเอาไป cross กันกับตัว F ล่ะ ผมต้องการไป cross กันกับลบ F ก็บอกว่า ดังนั้นก็เป็น R สิจ๊ะ ก็เป็น R สิ R อะไรนะครับ ก็เป็น R B A นะ ถึงจะไป cross กันกับลบ F ต้องวิ่งจากเพื่อนไปหาเพื่อนนะครับ เอาวิ่งจากเพื่อนไปหาตัวเองนะครับ ดังนั้นก็เหมือนเดิมครับ I J K แต่แทนที่ตัวนั้นจะเป็น อาร์ เอ บี ตัวนี้กลายเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดห้า และก็ ศูนย์ นี่ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ ลบ แปดสิบ ลองคิดดูก่อนนะครับ ลองคิดดูก่อนอย่าเพิ่งเชื่อนะครับว่า สุดท้ายแล้วค่าออกมานั้นจะมีค่าออกมาเท่ากับเท่าไหร่ ออกมาก็มีค่าเท่ากับ สี่สิบ ไอ ลบ แปด เจ นิวตันเมตร เหมือนเดิมครับทุกท่าน เท่ากันเลย ไม่ว่าคุณจะใช้ลักษณะไหนในการคิดนะครับ ลักษณะไหนในการคิด ก็ก็ต้องดูให้ดีนะครับว่า R นะควรชี้จากไหนนะครับ R ควรชี้จากไหน และใช้ F ตัวไหนเป็นตัวยึดนะครับ เอาละเอาละ ได้ออกมาแล้วนี่คือโมเมนต์ แต่โจทย์ต้องการถามอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเอ่อเป็นมุมนะครับอัลฟาเบต้าแกมมา ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เขากลัวมันโจทย์มันสั้นนะครับ เลยให้หาอัลฟาเบต้าแกมมาด้วย ตัว เอ็ม ซี นั้นมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เอ็ม ซี นั้นถ้าคุณจะหาอัลฟาเบต้าแกมมาคุณต้องรู้ขนาดของเขาก่อนนะครับ คุณต้องรู้ขนาด ดังนั้นก็เริ่มเลยครับว่า ดังนั้น เอ็ม ซี ก็มีค่าเท่ากับ root ไอตัวค่าในแกน x ยกกำลังสอง ค่าในแกน y ยกกำลังสอง ค่าในแกน z ยกกำลังสอง แต่ข้อนี้สบายหน่อยมีแค่ x กับ y เลยกลายเป็นแค่ สี่สิบกำลังสองบวกลบแปดยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ สี่สิบจุดแปด นิวตันเมตรครับ ได้ออกมาแล้วเป็น สี่สิบจุดแปด นิวตันเมตรครับ โอเคนะครับ ดังนั้นครับ ดังนั้น ดังนั้น เราก็จะหาอัลฟา หาเบต้า หาแกมมาได้แล้วล่ะ ถ้าเร็วไปกดหยุด stop ดูเป็นระยะระยะนะครับ ทุกท่านครับ ไหนๆก็มาดูโจทย์แล้วนะครับ อ่าดูเฉยๆมัน มัน มันน่าเสียดายนะครับ เราก็พยายามคิดดูให้มันคล่องกันแล้วกันนะครับ ไหนๆก็มาแล้ว ก็กดหยุด stop แล้วก็ทำ แล้วก็ถ้าอยากรู้คำตอบก็ไม่ต้องฟังบรรยายก็ได้ครับ กดข้ามไปดูคำตอบได้เลยนะครับ แต่ว่าเผื่อผิดแล้วก็เฮ้ยตัวเลขตรงไหนไม่ตรงกันก็ค่อยกลับมาดูก็ได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร อัลฟาครับ ผมต่อเลยนะ อัลฟามันเกิดจากไอตัว cos ครับ อ่ะไอตัว arc cos ของไอตัว component ในแนวแกน x คือ สี่สิบค่ะ ส่วนค่าทั้งหมดคือ สี่สิบจุดแปด ดังนั้นคำตอบในตัว i ออกมานะครับ ตัว i ออกมาประมาณ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ดจุดสาม องศา ทุกท่านครับ ไปกันต่อครับ ตัวเบต้าครับ ตัวเบต้าคือ arc cos ครับ component ในแนวแกนนะครับ component ในแนวแกน y คือลบแปดส่วน สี่สิบจุดแปด ครับ มีค่าเท่ากันกับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง องศาครับ และบางคนบอกเฮ้ย ไม่มี component ในแนวแกน z เนี่ย เออ แกน z มุมมีค่าเท่ากับศูนย์หรือเปล่า อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าเนี่ยข้อนี้ที่เราต้องเอามาชัดๆ เอามาชี้ชัวร์ๆเนี่ยอัลฟาเบต้าแกมมาถึงเขาไม่มี component ในลักษณะนะครับ ในลักษณะที่อยู่ในแนว ค่าของเขาไม่มีในแนวแกน Z เลย ซึ่งก็หมายความว่าเขาเกิด การกระทำเนี่ยอยู่ในระนาบ x y เมื่อในระนาบ x y นี่มันทำมุมกับแนวแกน z นี่คือ เก้าสิบ องศานะครับ และทำไมล่ะถึงเป็น เก้าสิบ ก็บอกว่า arc cos ไง arc cos ของศูนย์ส่วน สี่สิบจุดแปด เนี่ยมันออกมามันคือ เก้าสิบ องศานะครับทุกท่านครับ เออ cos เก้าสิบ นะครับ cos เก้าสิบ เนี่ยมันออกมาได้ได้มีค่านะครับมีมีค่านะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมข้อนี้เอามาชัดๆเอามาชัวร์ๆคือตัวนี้แหละครับปัญหาสำคัญ อ่ะอ่ะแล้วก็พวกนี้นะอย่าลืมนะครับว่า R ควรชี้จากไหนไปไหน โอเคแล้วครับเพื่อไม่วิดีโอมันยาวมาก ก็เดี๋ยวไอตัวที่เป็นอีกข้อหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นข้อจุดสองของเขาเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันในวิดีโอถัดไปแล้วกันที่จริงในหนังสือเขาก็แบ่งเป็นสองข้อแหละฮะแต่ผมอ่ะกลัวเปลืองกระดาษผมก็เลยเอามาใส่เป็นตัวอ่าอยู่ด้วยกัน แต่ก็มันจะยาวเกินไปก็ขอสับตรงไปเท่านี้ก่อนนะครับอันนี้ไม่ทวนแล้วนะอันนี้ไม่ทวนแล้วคณิตศาสตร์ธรรมดานะครับคูณขึ้นเป็นลบคูณลงเป็นบวกต่อแถวต่อหลักน่าจะพอทำได้แล้ว เดี๋ยวไปดูการข้อจุดสองกันต่อครับ